สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับอะตอมอีกแล้วนะคะ วันนี้ตอมก็จะมาแนะนำสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่เพิ่งออกรถอีซูซุไปนะคะ จะเป็นตัวท็อปส่วนพลัสส่วนใหญ่นะคะ กับไอ้ก้านปัดน้ำฝนที่ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่ายกยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอมก็จะมาสาธิตแล้วก็วิธีการบอกการยกอ่าไอตัวก้านปัดน้ำฝนนะคะ ว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอมจะมาสาธิตการยกก้านปัดน้ำฝนของตัวท็อปตั้งตั้งแต่กระบะแล้วก็ มิว เอ็กซ์ เลยนะคะ ว่าเอาขึ้นยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็คือ สมมติว่าตอนนี้คือเราสตาร์ทรถอยู่นะคะ แล้วเราดับรถนะคะอ่าตัวก้านปัดน้ำฝนนะคะ เราดันตัวนี้ค่ะ เข้ามาเข้าตัวนะคะหนึ่งที่เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถยกได้เลยนะคะอ่ะแล้วเวลาเก็บนะคะ เวลาเก็บแล้วก็กดก้านตัวนี้นะคะ เข้ามาอีกทีหนึ่งไอตัวก้านก็จะลดอ่าจะลงไปนะคะ อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่ยังไม่ทราบเนาะก็ไปแล้ว